สวัสดีครับ เหรียญหลวงปู่ทวดครับ รุ่นแรก ปี สองพันห้าร้อย ครับ เหรียญเศียรโตนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ สภาพเหรียญนะครับ เป็นเหรียญไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ครับ มาดูกันนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญเก็บนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ สภาพ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ รุ่นแรกนะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ เหรียญนิรันตรายนะครับ เหรียญเศียรโตนะครับ สร้างรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อย นะครับ สามพัน เหรียญนะครับ สร้างครั้งที่สองนะครับ สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ แต่เป็นกระไหล่ทองกับกระไหล่เงินนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อย ครับ ทองแดงครับ เหรียญสภาพสวยมากนะครับ ครับ สนใจโทรหาได้นะครับ ศูนย์แปดสี่ ครับ หนึ่งหกศูนย์ สี่เก้าห้าหก นะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ